บาบา
มามา
บาบาบา
มามา เรียกเรียก อันเรียกมามาให้ชื่นใจหน่อยมามา มามา มามา
บาบา
ป๊าป๊า
อยู่กันยี่สิบสี่ชั่วโมงเรียกพ่อเอง
ป๊าป๊า
เรียกมาม่าให้หน่อย มาม่า
เฮ้ย
มาม่าเออแอบแอบเออ
ป๊าป๊า
มาม่า
เอ้ย
งอนแล้วลูกชายไม่เรียกชื่อ
ไหนเรียกป๊าป๊าดิป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊า
มีการเหมือนยิ้มเยาะเย้ย
ป๊าป๊า โอ้กัดกัดกัดพี่ฮูก กัดพี่ฮูก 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 ไงลูกอ่ะป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊า ไหนเรียกป๊าป๊าอีกรอบนึงได้ไหมอ่าไม่เรียกแล้วไม่เรียกแล้ว งาม